สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้เป็น session ภาคภาษาไทยนะ Hi everyone, see me again. If you want to listen to in the English version, you can skip in the last slide. Yeah, because I just to finish English version already. Okay, let's get started. This is version from Thai people. Okay. อันนี้ 3 เคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้คุณรวยนะแม้ในยามที่คุณนอนหลับ รู้ไหมว่าอันนี้เป็นหนังสือเลยนะ เป็นงานวิจัยเลยนะคะนะไม่ได้พูดกันเล่นๆแล้วทำได้จริงด้วย เดี๋ยว Teacher Amy จะมาบอกค่ะว่าวันนี้ทำยังไงนะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะ ถ้าใครที่เข้ามาเดี๋ยว Teacher Amy ขอแชร์ก่อนนะ ขอแชร์ก่อน แป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมาทักทายฮัลโหลให้ chit chat กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ อันนี้เราเป็นภาคภาษาไทยนะ Hi Mr. Dishan Sharma. Okay, so in this session and I'm very glad <laughs> I'm just to speak in Thai. If you want to know about the more information in English, you can skip to see me the last slide. Okay, to this session I just speak in Thai languages. Okay, thank you to join me today. Okay, yes, good evening from Thailand. Okay. เดี๋ยวก่อนหนึ่งที่ช่วยมีขอแชร์ก่อนนะคะ อันนี้เป็นภาคสำหรับคนไทยนะคะ นะ เป็นภาคสำหรับคนไทยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ใครเป็นต่างชาติก็ไปฟังอันที่แล้วนะ อันนี้เป็นของคนไทยนะคะ เราทำงานรอบเดียวนะคะ เนื่องจากว่า แฟนเพจเนี่ยมีทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องแบ่ง session นี้กันให้ดีอ้อขอบคุณมาก ใครที่เข้ามาทักทายก็ทักทายบอกกันได้นะคะว่าเสียงดังฟังชัดดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คืออยากจะฟังจากคุณคุณนั่นแหละว่า เอ้ย ตอนนี้เป็นยังไงนะคะ โอเค ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้แบบเป็นภาคภาษาไทยนะจ๊ะ ใครเข้ามาก็ช่วยกันแชร์นะคะ นะสำหรับคนไทย 40% คือครึ่งครึ่งเลยอะครึ่งครึ่งเป็นคนไทยอีกครึ่งหนึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นก็คือรักทั้งคู่นะ <laughs> Because I need to speak English and Thai to separate in the sessions before because it's 50% my fan page is the foreigners and 50% is the Thai people, okay? And I to separate to teach you guys. Yeah, because I can speak freely with you guys, okay? Thank you, Mr. D. Chama. If I pronounce your name is not correct, I'm so sorry about it. นะคนไทยทักทายเข้ามาได้ค่ะนะคะ อยากแบบว่าเรียนภาษาอังกฤษก็ก่อนหน้านี้ก็จัดไปให้แล้วนะคะ จัดไปให้แล้วนะเดี๋ยว Teacher Amy จะสรุปให้ฟังนะคะว่า อันนี้มันเป็นพื้นฐานจากงานวิจัยนะคะ ก็คือแบบไม่ได้พูดเองลอยๆนะ จากงานวิจัยของ Harvard นะคะ อันนี้ของ Harvard นะ ทุกคนรู้จัก Harvard ใช่ไหมHarvard Medical Magazine okay, yeah, to sum up here คือบางทีสมองเรามันก็จะสวิชอะนะมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเราจะสวิชสมองเราอันนี้พูดภาษาไทย อันนี้พูดภาษาอังกฤษนะคะเป็น challenge is my brain, so how I can do that, okay? Normally man cannot do like woman.
Women can do to switch to multitask jobs more than men. Okay. ผู้หญิงนะคะสามารถทำงานแบบ multitask ก็คือทำสิ่งหนึ่งแล้วก็ทำอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยได้ในเวลาพร้อมๆกับผู้ชายทำไม่ได้นะคะ ผู้ชายทำไม่ได้นะ ผู้ชายไม่สามารถนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่เก่งนะเพียงแต่ว่าสมองของเขาหรือว่า <coughs> sorry physical ของเขาเนี่ยมัน <coughs> sorry about that พูดเยอะไง thirsty เนี่ย I'm thirsty that I need some water. ไม่ได้ bring มา because I didn't bring some waters because it's very heavy because I just want to do myself it's light before, okay? Yeah. ก็คือไม่ได้ขี้เกียจแบกนั่นเองนะขี้เกียจแบกอะไรมาเลยนะ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยก็ไม่เอามานะคะ ก็เอามาแต่แอลกอฮอล์เช็ดมือแล้วก็face shield นะ อย่าลืมนะคะ เวลาคุณออกกำลังกาย ใส่ face shield นะจ๊ะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้คุณหายใจได้ง่ายขึ้นนะคะใส่ face shield แบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ <laughs> ใส่ face shield แบบนี้นะคะนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไลฟ์ใน IG ด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแชร์นี้ก่อน พอดีวันนี้เอามาแค่2เครื่องนะให้แฟนๆคนไทยบ้างจะบอกว่า Teacher Amy ไม่ค่อยพูดภาษาไทยเลย <laughs> บอกว่า Teacher Amy ทำไมไม่ค่อยพูดภาษาไทยเลยนะคะ กรุณาพูดภาษาไทยหน่อยนะวันนี้พูดภาษาไทยแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแชร์เกี่ยวกับภาษาไทยนะ ก็ Anyone want to know about the English version, you can skip in the last live I speak in English already. Okay. ใครอยากฟังภาคภาษาอังกฤษนะเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็ข้ามไปฟังก่อนหน้านี้ได้นะคะคือวันนี้อยากออกมาอยู่ข้างนอกอะ่ะ I need some fresh air. That's why I <laughs> didn't like at home นะคะ Yeah, because I protect myself very well. Yeah, and or any infections cannot to damage with me. คือเชื้อโรคทำอะไรดิฉันไม่ได้นะคะเพราะดิฉันสั่งจิต control. I control myself. I'm good healthy. <laughs> Yeah, so Anyone เอาดั้งมาด้วยครับ <laughs> อะไรคะ คุณหมายถึงว่าอ่านชื่อคืออันนี้น่าจะมาจากกัมพูชา เอาตังมาด้วยครับ คืออะไรเอ่ย ไม่เข้าใจ โอเค โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพูดเป็นภาษาไทยกันนะคะ ในภาคนี้ก็คือว่าทำให้คุณรวยในที่นี้นะ มาจากแมกกาซีนพื้นฐานของงานวิจัยนะคะ ของ Harvard นะคะ โอ้ วันนี้มีคนมาฟังกันเต็มเลยนะ เดี๋ยวอันนี้เป็นภาคภาษาไทยนะคะ เอาใจคือคนไทยก็จะบอกว่าที่ใช่มีไม่ค่อยพูดภาษาไทยเลย <laughs> นะ ก็เลยเดี๋ยวพูดภาษาไทยนิดนึงนะคะ Anyone want to listen to in the English version, you can skip in the last slide that I share you guys in English versions already, okay? Thank you everyone to join me here, okay? แสงกำลังดีนะคะ ก่อนที่แสงจะหมด ก่อนที่แสงจะหมด เดี๋ยวเราไปกัน โอเคโห that's cool มากเลยอ่ะ อือฮึ ง่ายมาก เอาล่ะ โอเค อ่ะ โอเคมาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เคล็ดลับข้อแรกมาเริ่มกันนะคะ ทบทวนนะว่า 3 เทคนิคนะคะ ที่ทำให้คุณรวยนะ แม้ในยามที่คุณนอนหลับ อันนี้เป็นหนังสือแล้วก็งานวิจัยใครสนใจก็ไป search หากันได้นะคะ ไปติดตามได้ แต่อันนี้เป็นเรื่องที่สามารถทำได้จริงนะ ข้ออ่านเดี๋ยว Teacher Amy จะบอกให้ข้อแรกเนี่ยทำไมการนอนหลับถึงมีความสำคัญคุณรู้ไหมนะคะ เพราะว่าอันนี้จะอ่านเป็นภาพภาษาอังกฤษฟังเขาบอกว่า A little more quality sleep can help you face the day and with even cleaner mind. Finish work earlier can give you more time to relax and rest in the evening. โอเค อ่ะ Teacher Amy แปลให้ฟังนะคะ บอกว่า คือคุณรู้ไหมว่า แม้ว่าคุณจะนอนหลับแบบมีคุณภาพเล็กน้อยนะ เล็กน้อยนะ ใครที่มีนาฬิกาที่ tracking สามารถจับได้เวลานอนนะคะ มันวิเศษมาก มันช่วยคุณได้เยอะเลยนะคะ ให้คุณอ่านถึง ประสิทธิภาพในการนอนของคุณอะนอนยังไงนอนให้ดีนอนแล้วรวย <laughs> ก็คือคุณต้องนอนให้มีประสิทธิภาพนะถามว่าแบบว่าแม็กนี่เนี่ยนี่เป็นงานวิจัยจากฮาร์วาร์ดนะคะนี่ ใครเห็นปะ ไม่มีใครมองไม่เห็นใช่ปะอันนี้เป็นงานวิจัยจากฮาร์วาร์ดนะคะแปลให้บอกว่าแม้ว่าคุณจะนอนหลับแบบ มีคุณภาพเพียงนิดหน่อยคุณรู้ไหมว่ามันจะช่วยให้คุณ face day คำว่า face day ในที่เนี้ย face day face the day ก็คือว่า ช่วยคุณแก้ปัญหานะ When you face the day, it means that you found the problems in your day, whatever you found it about your work, your career, your relationship, your friends, your anything, because your brain can help you. คือ คำว่า face the day ในที่นี้นะสอนภาษาอังกฤษไปด้วย face the day นะ ก็คือทำให้คุณแก้ปัญหาได้ คือถ้าคุณนอนหลับสมองคุณจะทำงานได้เต็มที่ It means that you work effectively นั่นคือคุณทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ สมองคุณนะจำไว้ว่าสมองเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าหรือว่าธรรมชาติให้คุณมา เพราะฉะนั้นอย่าทำลายเขา จงรักษาเขาให้ดีนะคะ สมองคุณในสมองพันล้านนะ คุณคิดอะไรได้คุณก็ทำแบบนั้นได้ อะไรที่คุณคิดนะ คุณก็ทำได้ทุกอย่าง สมองเนี่ยเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งไอเดียสามารถทำให้คุณได้เป็นล้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลรักษาสมองให้ดีนะ อ่ะต่อเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าอ่ะเดี๋ยวจะแปลให้ฟังต่อว่าอย่างไรนะคะ อ่ะคือยิ่งอ่านแล้วยิ่งสนุกอ่ะคือเป็นคนชอบไงแล้วแบบ มันได้ผลน่ะนะคะที่เจมี่ทำแล้วมันได้ผลนะเขาบอกว่ามันจะทำให้คุณ cleaner mind cleaner mind นั่นก็คือว่าทำให้คุณแบบว่าดึงตัวเองอะ master of mind คือแบบว่าไม่มีอะไรมา รบกวนสมองคุณน่ะทำให้คุณแบบว่าแก้ปัญหานะ think sharpen ก็คือแบบว่ามีความคิดที่ แหลมคมนะคะชีวิตที่แหลมคมเพราะฉะนั้นแค่คุณนอนน่ะนอนให้มีประสิทธิภาพนะแล้วก็ finish work early can give you more time to relax and rest in the evening โอเคนั่นคือหมายถึงว่าทำให้คุณเสร็จงานไวนะทำให้คุณเสร็จงานไวแล้วก็ทำให้คุณนั้นมีเวลาในการที่จะ พักผ่อนนะ relax นะแล้วก็พักผ่อนในช่วงตอนเย็นนะนั่นก็คือหมายถึงว่าคุณทำงานมีประสิทธิภาพในทำงานได้ไวนะอ่ะ ต่อมีอะไรอีกนะคะ มีอะไรอีกเดี๋ยวดิฉันมีบอกว่า going to sleep and wake up at the same time help to maintain regular sleep rhythms and improve sleeping qualities. Okay, you can use random to set alarm and help you to stay on regular schedule. What is meaning? ความหมายนั่นคือบอกว่าให้คุณนอนหลับนะเข้านอนแล้วก็ตื่นในเวลาเดิมอ่ะนะคือเวลาเดิมๆทุกๆวันนะคะนะมันจะช่วยให้คุณนะ รักษาคุณภาพของการนอนไว้ได้นะรักษาคุณภาพของการนอนไว้ได้ แล้วก็ทำให้คุณนั้นพัฒนาคุณภาพในการนอน ให้คุณใส่นาฬิกาเนี่ยนะคะ ตัว band ของคุณเนี่ยมันจะช่วย tracking แล้วก็ให้มันคอยเตือนคุณให้ตื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้คุณนั้น ปรับ ตารางเวลาการนอนของคุณได้ อันนี้ก็พยายามแปลเป็นภาษาไทยให้นะโอเค ทีนี้เรามาดูว่าทีนี้นะคุณรู้ไหมว่า คือใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะที่ใช่มีก็มี แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนนะ I change my bad habit นะ I really thank you my boyfriend he's a good role model to do is the first นะก็คืออยากจะขอบคุณคุณแฟนมากนะคะเพราะเขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย แล้วก็ที่ชมีก็ได้ตัวอย่างจากเขาเป็น good role model เป็นแบบอย่างที่ดีเขาทำก่อนเลยค่ะเขาปิดมือถือก่อนเลยค่ะนะคะ บอกเลยนะคะ บอกว่า most people who suffer from poor sleep qualities have poor sleeping habit. These include regular lifestyle habit, a lack of ahead sunlight, a lack of exercise, or frequent consumption and use coffee, alcohol and cigarette. โอเค มาแปลให้ฟังนะคะ บอกว่า คนส่วนใหญ่ most people นะบอกว่าคนส่วนใหญ่นั้นนะคะ คือแบบsuffer ในที่นี้ก็คือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนนะ เกี่ยวกับเรื่องการนอน เพราะว่าเขามีพฤติกรรมในการนอนที่ไม่ดีนะถามว่าพฤติกรรมในการนอนที่ไม่ดีนั่นก็คือการใช้ชีวิตของเขานั่นเอง ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่า Teacher Amy ไม่ดื่มกาแฟ คือเป็นคนไม่ดื่มกาแฟ เพราะว่าดื่มกาแฟแล้วมันทำให้ยิ่งแก่คุณรู้ไหม แล้วก็ร่างกายของ Teacher Amy เป็นคน sensitive คือแบบว่า คาเฟอีนเข้ามาในร่างกายนะขนาดแค่ชานะทำให้นอนไม่หลับ แล้วเวลาการดื่มนะคะ ถ้าคุณจะดื่มนะให้มันแบบ alert จะช่วยให้มันตื่นนะคะ พยายามดื่มตอนเช้านะคะ ถ้าเลยเที่ยงมาเลยพยายามดื่ม เพราะว่ามันจะยังค้างอยู่ประมาณ 12 ชั่วโมงด้วยกันนะ อันนี้ก็เอามาจาก Harvard เหมือนกันนะเขาบอกว่าคาเฟอีนมันจะค้างอยู่ในร่างกายคุณ 12 ชั่วโมงด้วยกัน ถามว่าถ้าเกิดดื่มไปแล้วทำไงดี ดื่มน้ำค่ะ ต้องดื่มน้ำให้มันขับออกมาทางปัสสาวะนะคะจะช่วยได้ นะเพราะไม่งั้นมันจะทำให้คุณแบบมีปัญหาในเรื่องของการนอนนะคะ แล้วอะไรอีกพฤติกรรมที่ทำให้คุณแบบว่ามีปัญหาเรื่องการนอนนั่นก็คือการไม่โดนแสงแดดนะ มีหลายคลิปแล้วที่เชื่อมีบอกไปแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณนอนน้อย แต่ถ้าวันนั้นมันเกิดนอนน้อยทำไง เอาร่างกายของคุณมารับแสงแดดยามเช้านะคะ เพื่อที่อะไรร่างกายของคุณมันจะ alert คือมันจะตื่นตัว ร่างกายเรามันจะตื่นตัวนะคะ แล้วก็ทำให้คุณแบบว่ามีพลังนะในการ ในการทำงานต่อไปแล้วก็แบบว่าไม่ง่วงเหงาหานอนนะคะ แล้วก็ lack of exercise คือทำให้คุณออกกำคือคุณออกกำลังกายน้อยนั่นเองนะ ก็มีปัญหาในเรื่องของการนอนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ consumption ก็คือการบริโภคหรือการดื่มการกินนะคะ ก็เนี่ยนะแอลกอฮอล์ที่เชื่อมีเลิกไปแล้วไม่ดื่มเลยนะคะแม้แต่ไวน์นะก็เลิกไปเลย 5 ปีแล้วนะไม่ดื่มนะคะ no เพราะว่าที่มีรักษาสมองมากนะคะ สมองมีค่ามากนะคะเพราะว่ามันสามารถทำเงินได้แบบว่ามากมายมหาศาลมากเลยนะคะ แล้วบุหรี่บุหรี่นี่ไม่เคยแตะเลยค่ะไม่ชอบนะคะ นะ โอเค นะเขาก็บอกว่าคือเขาบอกว่ามี ideal sleeping time ก็คือหมายถึงว่า โดยปกติเราก็จะมีเวลานอนที่คุณจะนอนนะก็คือตั้งแต่4ทุ่มจนถึง6โมงเช้านะคะ นะคุณหมอหลายคนที่บอกนะคะบอกว่าให้พยายามเข้านอนนะก่อน5ทุ่มนะคะเพราะว่าอะไรมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะอยากหนุ่มอยากสาว อยากโตนะเด็กๆที่แบบว่าอยากจะโตไวนะคะ ให้รีบเข้านอนนะจ๊ะแล้วทำให้คุณ stay younger นะคือแบบ4ทุ่มนอนแล้วอะไรเงี้ยคือนอนนอนเสร็จปุ๊บนะคะมันจะทำให้คุณเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะนะแล้วก็มันจะช่วยด้วยนะคะก็ พยายามนอน4ทุ่มแล้วก็ตื่น6โมงเช้านะคะ โอเค ข้อที่ 2 ค่ะ อันนึงที่จะช่วยอันนี้ใครสนใจไปติดตามได้ ดรคนนี้หล่อมากนะคะ เป็นชาวอเมริกันนะหน้าตาหล่อทีเดียวนะ คุณหมออายุเยอะแล้วแต่คุณหมอยังหล่อนะคะ ดร อีริกเบิร์กนะคะ คุณหมอไป search หาเขาได้นะคะ ใน YouTube นะ คุณหมอบอกว่าภาษาอังกฤษนะ คุณหมอใช้ว่า shut your brain off when sleeping use calcium ที่สองนะคะ ใช้แคลเซียมนะคะ บอกว่าในหนุ่ม ใครเห็นมั่ง ดรเบิร์กอันนี้นะคะ บอกว่าในคนหนุ่มสาวนะคะ ก็คือให้คุณใช้แคลเซียม 100 100 มิลลิกรัมนะคะส่วนในเด็กนะ อันนี้นี่คุณหมอเขาจะมีชาร์ตไว้อยู่นะ for kids อันนี้มันแสงมันไม่ค่อยมีละ เขาบอกว่าในเด็กก็ประมาณ 50 กรัมนะคะ คือแคลเซียมเนี่ยจะช่วยให้คุณ shut สมองคือให้สมองคุณพัก ที่คุณนอนหลับหรือว่าเป็นโรค insomnia หรือว่าเป็นโรคนอนไม่หลับนะเพราะอะไรสมองคุณมันยัง alert อยู่นะ คือกินกาแฟเข้าไปมันไปกระตุ้นสมองให้ยังทำงานอยู่ไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแคลเซียมช่วยได้ที่เชมี่จะใช้ประจำคือดื่มนมอุ่นนะที่เชมี่ชอบดื่มนมถั่วเหลืองใช่ไหมแต่ว่าใครจะเป็นนมวัวก็ได้นะคะ เอานมอุ่นๆ กินปุ๊บคุณง่วงเลยนะ shut down your brain เลยนะคะนี่อันนี้คุณหมอเขาก็บอก เพราะว่าคุณหมอก็จะพูดถึงการที่แคลเซียมมันจะช่วยทำให้ deeply sleep sleep deeply คือทำให้นอนหลับ นอนหลับแล้วมันจะเป็นของ REM sleep นะเดี๋ยวค่อยไปเรียนครั้งหน้าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า REM มันคืออะไรนะ สรุปมาจากของ Harvard อะด้วยความที่เป็นคนชอบให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นก็จะชอบอ่าน article อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย4 ปีมาเนี่ย Teacher Amy ไม่เข้าโรงพยาบาลเลย เพื่อนๆนะ ใครที่แบบรู้จัก Teacher Amy จะรู้ว่า Teacher Amy แบบ ก่อนหน้านี้เป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทที่ทำงานอยู่ใน top management นะคะ แม่งเข้าโรงพยาบาลทุกเดือนอะถ้าใครรู้นะจะรู้แบบว่าเข้าโรงพยาบาลทุกเดือนแล้วแบบว่าโอ้โหคือโอเคเป็นคนสวยอยู่แล้วจริง แต่ว่าตอนนี้หน้าเด็กมาก ทุกคนจะแบบว่าสงสัยทำไม you still younger, so beautiful more than that, but actually I still beautiful already. คือก่อนอันนี้สวยอยู่แล้วนะ ตอนนี้ไม่สวยยิ่งกว่าเดิมอีกอะทุกคนจะแบบ surprisingly, what happened with you, Amy? <laughs> แล้วทุกคนจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณหมอเขาก็จะพูดถึง REM sleeping แล้วก็ฮอร์โมนตัวหนึ่งเขาเรียกว่า melatonin แต่ว่าเดี๋ยวไปติดตามใครสนใจภาษาอังกฤษแต่ว่าสรุปง่ายๆ ก็คือใช้แคลเซียมนะคะ ใช้แคลเซียมช่วยให้คุณนอนหลับได้ง่ายขึ้นนะ 100 มิลลิกรัม ใครสนใจก็ไปหาซื้อเอานะคะ อันนี้คุณหมอดรอีริกเบิร์กเขาก็บอกไปนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่3ก็คือการทำสมาธินะ หรือว่า เป็นการใช้ จิตใต้สำนึกของคุณสั่งการ อันนี้มาจาก research จากงานวิจัยเลยนะคะ มีหนังสือเล่มที่บอกว่า Rich While You Were Sleeping นะคะ ที่เชื่อมาไปแล้วนะ ก็คือแบบว่ารวยแม้กระทั่งคุณหลับนี่แหละ นะ คุณสามารถเขียนก่อนนอน ครอบครัวอย่างไหนแฟนหนุ่มแฟนสาวอยากได้แบบไหนเขียนไว้ก่อนบ้านอยากได้แบบไหนนึกไว้ก่อนค่ะจินตนาการไว้ก่อนแล้วทุกอย่างมันจะเป็นจริง คิดภาพไว้ในหัวก่อนแล้วทำมันเป็นจริง subconscious mind ก็คือตัว จิตใต้สำนึกของเรา มันจะทำงานเองนะก่อนนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาก่อนนอนเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดนะ คุณอยากจะให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ให้คุณนั่งสมาธิแล้วก็จินตนาการนะ มันจะมีเพลงนะ ก็คือใช้เพลง classical music ที่ มี beat ตั้งแต่ 60 tempo beat นะ ขอบคุณอาจารย์บัณฑิตนะคะ ที่ช่วยมีเรียนรู้วิธีนี้จากอาจารย์บัณฑิตนะคะ อาจารย์บัณฑิตอึ้งเมืองศรีขอบคุณอาจารย์นะคะ อาจารย์เป็น mentor ที่รักมากนะคะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ <coughs> นะ คือให้คุณเขียนไปเลย คุณอยากได้บ้านยังไง รายได้อยากได้เท่าไหร่ คุณคิดคุณภาพในหัวเลยค่ะ 5 สิ่ง เป้าหมาย 5 อย่างที่คุณเกิดขึ้น แล้วก็รีบทำมันให้เสร็จ แล้วคุณจะเซอร์ไพรส์มากว่าแบบว่าสมองคุณนี่โคตรมหัศจรรย์เลยอะนะ โอเค ใครที่สนใจอยากจะเรียนเพิ่มเติมนะคะที่ช่วยมีคอร์สนะ บอกว่า Hero Online Millionaire นะคอร์สนี้สอนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ inbox เข้ามานะเดี๋ยวจะให้ทีมงานส่งรายละเอียดมาให้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากทุกคนนะคะ แสงจะหมดละ เดี๋ยวไปละ หิวแล้ว <laughs> I'm so hungry, I'm starving right now นะแล้วก็ขอบคุณมากทุกคนที่ join live วันนี้นะคะนะ Thank you for everyone to join me. Okay, if anyone have any comments, just let me know. Okay, ใครมีคอมเมนต์ มีคำถามอะไรก็ inbox เข้ามาได้ เดี๋ยวทีมงานจะตอบให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Stay healthy นะคะ Stay happy. Okay, bye.